แอดอาร์ตสวัสดีครับผม วันนี้มาแนะนำเกม Monster Knights ครับผมเป็น Action RPG มีระบบ Idle ด้วยครับผมมาด้วยคอนเทนต์ที่แบบโหอัดแน่นจุใจเข้าใจง่าย แต่ว่าด่านไม่ง่ายนะครับ ภาพน่ารักสดใส โอเคครับ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างครับผม หลังจากเข้าเกมครับเราก็จะเห็นตัว UI ของตัวระบบทั้งหมดนะค่อนข้างที่จะเยอะและจุใจจริงๆครับผม แต่ว่าตัวเกมเนี่ยเล่นง่ายครับเหมาะกับสายชิลเลย โอเค เดี๋ยวเราไปแนะนำการตั้งค่าเกมครับมุมซ้ายมือบนเนาะ กดที่รูปหน้าตัวละครได้เลยครับ การตั้งค่าเกมเนี้ยจะไม่มีอะไรเยอะเลยครับ มันจะตั้งได้แค่ รูปโปรไฟล์เนาะแล้วก็ ปิดเสียง music แล้วก็ sound effect เท่านั้นครับผม ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลย ตั้งได้เท่านี้จริงๆครับ โอเคครับ งั้นเราไปดูระบบการต่อสู้กันดีกว่าครับผม การต่อสู้เนี่ย เกมนี้จะไม่ใช่ Open World ครับ จะเป็นแบบด่านต่อด่านเนาะแล้วก็สามารถเลือกด่านได้ครับ แล้วก็เลือก monster ซึ่งแต่ละด่านเนี่ยก็จะเป็นการสู้ monster โดยทำตามเงื่อนไขที่เขากำหนดครับ เช่น เคลียร์ stage แล้วก็ทุกฮีโร่ทุกตัวเนี่ยต้องเลือดไม่น้อยกว่า 10%เคลียร์ภายใน 120 วิครับผม ก็จะมีการ rest ในกรณีที่เราผ่าน 3 ดาว แล้วก็ line up นี่คือการจัดทีม นี่ครับ เราก็สามารถจัดทีมได้ หรือสลับตำแหน่งก็ได้ครับ นี่โดยการลากไปเลย ตัวละครเราจะลงได้ทั้งหมด 5 ตัว แล้วก็จะมีตัวละครสัตว์เลี้ยง 1 ตัวนะครับ โอเค แล้วเกมนี้ก็จะแบ่งเป็นเผ่าหรือเป็นธาตุเนาะนักรบ นักเวท นักธนู แล้วก็เป็นพวกเผ่า monster ก็จะมีพืชปีศาจ ซึ่งแยกเผ่าเดี๋ยวผมไปแนะนำตรงตัวละครอีกทีหนึ่งนะครับ เราสามารถกด save เนี่ยนะเพื่อออกแล้วก็กด battle ได้เลยครับผม ระบบต่อสู้ของเกมเนี่ยจะมี auto ตั้งแต่ด่านที่ 3 เป็นต้นไปครับผมก็จะมี Full Auto Semi Auto แล้วก็เป็นเล่นเองครับ ตัวละครเราสามารถสลับ 5 ตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครนำได้ครับ สมมุติเราอยากบังคับตัวนี้เราก็กดที่ตัวละครนี้ แล้วก็บังคับได้ครับ พูดง่ายๆคือเราสามารถบังคับแล้วก็เปลี่ยนเป็น Semi Auto หรือว่าเปลี่ยนเป็น โจมตีเล่นเองเลยก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำเป็น Full Auto ไว้เลยก็ได้ครับ แล้วถ้าเราเจอบอสที่ตึงๆเนี่ย เราก็ค่อยมาเล่นเองเนาะ นี่แล้วก็สู้ไป ซึ่งระบบเกมเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างเข้าใจง่ายไม่ได้ยากเนาะ นี่แหละก็จะผ่านแล้ว ซึ่งตัวเกมครับ จะมีด่านปกติที่เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีด่านที่เป็นด่านพิเศษที่เราจะต้องทำตามเงื่อนไขครับเดี๋ยวผมลองดู เช่นด่านนี้ครับ เห็นไหมครับเขาจะบอกให้ Destroyer ก็คือทำลายถังเนี่ย เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดู 10 25 30เนาะ แล้วก็สามารถ auto ได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดด่านไหนตึงๆหรือ monster เก่งเนี่ยผมแนะนำให้เล่นเองครับเพราะค่อนข้างจะยากนะครับต้องบอกว่าเกมนี้ ผมว่า เล่นง่ายครับแต่ว่าตัวด่านเนี่ยค่าพลังจะสูงจะค่อนข้างยากครับ เห็นไหมครับ ซึ่งระบบการเล่นเกมเนี่ยก็เป็นการปุ่มทิศทางโจมตี3 skill ครับ แล้วก็มี follow แล้วก็ follow คือหมายถึงติดตามตัวละครที่เราเล่นเป็นตัวหลักครับหรือ attack ก็คือบุกไปโจมตี แล้วก็ให้บุกไปโจมตีเลย ตีใครตีมันพูดง่ายเราสามารถเลือกคำสั่งตัวนี้ได้เนาะจะให้ follow ตัวละครที่เราบังคับหรือว่าจะให้เป็นโจมตีส่วนนี้คือ skill 3 skill จะปลดตามเงื่อนไขเนาะแล้วก็สามารถ dash ได้ จริงๆแล้วต้องตีเฉพาะกล่องที่ไม่ใช่ระเบิดครับ แต่ถ้าเราเปิด auto เนี่ยน้อง bot เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ฉลาดเนาะก็จะตีหมด ก็ วิธีการเล่นจะอยู่ประมาณนี้เลยครับระบบพื้นฐานของการผ่านด่านเนาะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับถ้าคนที่ชอบแนวภาพแอนิเมชันแบบนี้ครับผมคิดว่าน่าจะชอบเพราะมันเป็นเกมที่เหมาะกับสายชิลจริงครับ เล่นได้เรื่อยๆเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกคือด่านนี้ไม่ได้ง่ายนะครับต้องบอกเลยว่าด่านนี้หลังๆตึงมากครับ สำหรับวิธีการเล่นผ่านด่านเนี่ยก็จะมี2แบบนะก็คือด่านที่สู้กับ monster กับด่านที่ทำตามเงื่อนไขของด่านครบ แล้วก็จะต้องผ่าน3ดาวเพื่อที่จะสามารถกด raid ด่านนั้นๆได้เพื่อหาของครับ สำหรับระบบการต่อสู้เนี่ยผมคิดว่า จะอยู่ประมาณนี้ครับไม่ได้ซับซ้อน โอเคเดี๋ยวเราไปดูระบบอื่นๆต่อครับผม ระบบอื่นตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำเป็นมุมขวามือล่างทั้งหมดแล้วกันนะครับ quest ก็คือตรงไปตรงมาครับเป็นระบบการเก็บ quest เนอะแล้วก็ทำตามเงื่อนไขของ quest นั้นๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อน Inventory ก็คือกระเป๋าของเราเนี่ยนะครับ ถ้าเราได้ของมาเราสามารถเปิดได้เนอะแบบนี้ก็จะเป็น item เราสามารถกดใช้ได้ครับแล้วก็จะเพิ่ม เหมือนกับเพิ่มค่าประสบการณ์ของตัวละครเนาะ Line up ก็คือการจัดทีมครับ ฮีโร่คือตัวละครนะ เรามาดูระบบของตัวละครกัน ตัวละครเนี่ยจะมี stat นะ rune แล้วก็ star up แล้วก็ skill แล้วก็อาวุธที่ใส่ครับ อาวุธที่ใส่เนี่ยเราก็จะสามารถตีบวก10หรือบวกมากกว่านี้ได้ครับ แล้วก็เพิ่มอาวุธจาก1ดาวเป็น3ดาวนะเห็นไหมครับ จะมีอาวุธ1ดาว เราสามารถกด force on ตรงนี้ได้เลย ก็คือเหมือน fill ทุกตัวที่ fill ทุกชิ้นที่มีครับ ให้อัตโนมัติ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะ อำนวยความสะดวกผู้เล่นเยอะครับ แล้วก็ up level ตรงนี้ ส่วน Star Up ก็คือเราต้องได้ชิ้นส่วนของตัวละครนั้นเกิน 10 ก็จะสามารถ Star Up ได้เนอะ ระบบ rune นี่จะเป็นระบบที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวละครได้ครับ ก็คือกด add all ไปเลย อันไหนมีมันจะใส่ให้อัตโนมัติ ถ้าไม่มีเราสามารถกดบวก แล้วตัวเกมเนี่ยจะโชว์ด่านที่ drop ครับ แล้วก็สามารถเข้าไปกด raid เพื่อ ให้ได้ของ นะแล้วก็กดใส่ หรือกดตรงนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมครับ Quick Raid เนาะ ก็จะใช้พลังงานก็คือขนมปังด้านบนเนี่ยในการ raid แล้วกด add all ถ้าใส่ได้หมดปุ๊บ กดรวมทั้งหมดครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือระบบ rune ก็คือเพิ่มความสามารถของตัวละครได้ค่อนข้างเยอะครับพูดง่ายระบบ rune เนี่ยสำคัญ เกียร์ก็สำคัญเนาะ Star Up ก็คือตัวละครซ้ำเนี่ยแหละครับ ส่วน skill เราใช้หนังสือในการอัพครับ ซึ่งเราจะได้ของอัพเนี่ยจากผ่านด่านผ่าน quest ต่างๆแหละครับผม เห็นไหมครับ ทุกตัวก็จะมี skill เนาะ แต่ skill ตัวละครอื่นเนี่ยจะมีแค่1ก่อน ยังไม่ได้เปิด เห็นไหมครับ ต้องมี Star Up 1 Star Up 3 ถึงจะเปิดครับ แต่ตัวละครหลักหรือว่าตัวละครแรกที่ให้มาเนี่ยจะมีมาให้3 skill เลย ก็เลยแนะนำว่าตัวละครนี้ยึดไว้เป็นตัวหลักได้เลย สำหรับตัวละครก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เรามาดูที่ Homeland Homeland เนี่ยจะเป็นระบบเหมือน Idle ครับผมที่คอยเก็บทรัพยากรเนาะ อันนี้ฮอก่อนเลย ก็คือเมืองหลัก เราสามารถกดเคมได้เลย หลังจากนั้นสามารถกดอัปเกรดได้ครับ เห็นไหมครับ มันจะมีใช้ไม้เนาะ ถ้าเรามีไม่ถึงก็ยังไม่สามารถอัปเกรดได้ที่จะมีเงินเนาะ อันนี้ผมอัพไม่ได้ครับ อันนี้คือ barrack ก็คือศูนย์ฝึกทหารนะครับผม ก็คือยิ่งมีเลเวลสูงแล้วก็จะสามารถเรียกทหารได้เยอะครับผม หรือว่าเก็บทหารได้เยอะขึ้นเนาะ pet ก็คือสัตว์เลี้ยงครับ แล้วก็สามารถ train น้องให้ เก่งขึ้นได้เนาะ ส่วนระบบอื่นเนี่ยผมยังไม่เปิดนะ ก็จะมี Jewel Mine Mining ก็คือเหมือนกับเป็นการขุดเหมืองครับ เป็นระบบ Idle ที่คอยเก็บทรัพยากรให้เราเนาะ ไว้ใช้ในการต่อเติมหรืออัปเกรดพวกเมืองเนี่ยครับ พวกนี้ระบบพวกนี้ผมคิดว่ามันเป็นระบบที่เปิดตามเลเวลครับ ยิ่งเราเลเวลสูงก็จะยิ่งเปิด ส่วน Defense คืออะไร ผมกดให้ดูครับ Defense เนี่ยคือการตั้งฐานครับ แล้วก็เรียกสู้ monster หรือว่าสู้กับคนด้วยกันเนี่ยนะครับ เข้ามาเนาะ สมมติเรากด build เสร็จแล้ว อันนี้เราสามารถที่จะทำลายเห็นไหมครับ เป็นรูปพั่วเนอะหรือว่าอัพไปก็ได้ครับ ผมลองอัพดู นี่ แล้วก็ จัดทีมสู้ได้ครับ auto line up ไปเลย ง่ายสุด แล้วก็ Attack ครับ Homeland Button ก็คือพื้นที่เมืองเนาะ สำหรับกับดักที่เราตั้งไว้เนี่ยจะโดนทั้งตัวละครของฝ่ายเรา แล้วก็ตัวละครของฝ่ายศัตรูนะครับ อันนี้ทีมผมเลือด120,000ทีมของฝ่ายศัตรูเลือดแค่45,000ไงก็คิดว่าน่าจะชนะครับ เนาะเห็นไหมครับ คือหอคอยที่เราอัพทุกอย่างที่อัพเนี่ยจะโจมตีทั้งสองฝ่ายไม่ใช่โจมตีแค่ฝ่ายศัตรูอย่างเดียว พูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นเกมแนววางกลยุทธ์ครับว่าเราควรจะวางกับดักไว้ที่ไหนเนาะ โอ้หรือว่าจะแพ้วะ ลองดูครับ อย่างที่บอกครับตัว game เนี่ยระบบค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่าระบบเขาสามารถ full auto ได้นะมันเลยทำให้เราไม่ต้องเสียแรงในการเล่นเนาะ อันนี้ fail ครับคือแพ้ โอเคเราอาจจะต้องเปลี่ยนพื้นที่เนาะพื้นที่จัดตรงนี้ให้อยู่ในมุมของศัตรูเยอะที่สุดครับพูดง่ายๆก็คือการบิวตรงนี้ เราต้องจัดพื้นที่กับดักหรือว่าหอคอยโจมตีเนี่ยให้อยู่ในพื้นที่ศัตรูเนาะจริงๆผมคิดว่า ระบบเนี้ยเล่นไปเรื่อยแล้วก็จะเข้าใจมากขึ้นครับ อันนี้ก็คือพื้นฐานที่ผมแนะนำก่อนเนาะ สำหรับระบบด้านล่างเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ มาดูระบบที่เหลือกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายมุมซ้ายมือบนนะ ก็จะมี mail friend ranking เนอะอัลบั้มแล้วก็ rebirth rebirth คืออะไร rebirth คือการเอาตัวละครที่เราอัพไปครับ สมมติว่า เราเอาทรัพยากรทั้งหมดไปทุ่มกับตัวละครที่ 1 แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครนี้ไม่ได้ใช้อะเราสามารถ rebirth ได้ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูครับสมมุติว่าผมไม่ใช้ตัวนี้ เพราะว่าตัวละครนี้อ่อนเนาะกดเข้าไปเห็นไหมครับ เราจะได้ทรัพยากรทั้งหมดที่เราอัพไปก็คือ rune เงินหรือว่าค่าประสบการณ์เห็นไหมครับกลับมา rebirth ก็คือการเอา monster ไป เอาทรัพยากรออกมาจาก monster ตัวนั้นเนาะมาโอเค summon ครับ summon นี่ก็คือเป็นระบบก็คือกาชาเลยครับ แล้วก็สามารถใช้เพชรฟ้าในการสุ่มเนาะซึ่งเกมนี้ตอนเริ่มเกมเนี่ยจะไม่ได้แจกเยอะมาก อาจจะต้องสุ่มในแพ็คหรือว่าสุ่มในตัวละครที่เราอยากได้จริงเนาะ SSR ก็คือ rate rank เนาะแล้วก็สามารถกดเดี๋ยวผมต้องกดให้ดู อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกของการสุ่มเนาะ ได้เป็นชิ้นส่วนมาครับ เดี๋ยวลองสุ่มตรงนี้มั่ง ขออนุญาต skip เลยเพื่อความรวดเร็วนะเห็นไหมครับ ถ้าไม่ได้ตัวละครก็จะได้เป็นชิ้นส่วน อันนี้คือค่าของ friend ครับก็คือเพื่อนเนาะ เดี๋ยวผมลองสุ่มดู ก็ skip เลย ได้ตัวละครใหม่แล้วแต่จริงๆตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ผมมีอยู่แล้ว ก็จะเป็นแต้มแทนเนอะแล้วก็มีตัวละครอื่น สมมุติถ้าได้ชิ้นส่วนซ้ำก็เอาไป rank up ได้ครับ กาชาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ shop ก็คือขายของครับ ของที่เรามีเนาะสามารถใช้เงินที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือว่าเงินที่เป็นโกเนี่ยซื้อได้ครับ มาดูระบบที่ทุกคนควรจะต้องมีเลยคือ clan ครับ อันนี้ถ้าเล่นแบบจริงจังผมแนะนำเลยต้องรีบหา clan ให้เร็วที่สุด เพราะว่าระบบ clan เนี่ยค่อนข้างดีครับ มันเพิ่มทรัพยากรให้กับผู้เล่นได้เยอะเนอะ ไม่ว่าจะเป็นตัว clan donate เนี่ยเพื่อรับเข้ารับทรัพยากรต่างๆ แล้ว clan tech เห็นไหมครับ เราสามารถกด research ได้เนาะ แล้วก็ clan boss เนี่ย ถ้าเราเข้ามาแล้วมีเพื่อนๆในทีมเนี่ยเขาตีบอสไปแล้วเราสามารถกดรับสินค้า ไม่ใช่ครับ กดรับกล่องของรางวัลเนาะ เห็นไหมครับ ส่วน clan status เนี่ยก็คือเหมือน เราสามารถเข้ามาบริจาคแล้วก็กดเลือกเพื่อเพิ่มความสามารถของตัวละครที่อยู่ใน clan ทั้งหมดเนาะ เดี๋ยวผมมากดดูก็จะเป็นเข็มชี้ไปชี้มา แล้วกดปุ่มตรงกลางครับ เลือกให้อยู่ที่5นะก็จะเพิ่มเยอะสุด นะครับ ได้ทรัพยากรด้วยเนาะ ขึ้นอยู่กับครั้งบริจาคครับ ทั้งหมดเราก็เพิ่มอันอื่นบ้าง forging ไป reward มา เห็นไหมครับ ระบบ clan นี้ผมเลยแนะนำเลย ถ้าเล่นจริงจังนี่จะต้องรีบเข้า clan ครับ อันนี้ก็คือจะเป็นระบบคร่าวๆทั้งหมดของตัวเกมนะ Arena ก็คือตรงไปตรงมาก็คือ PVP เนอะ แนะนำเลยก็คือเลือกค่าพลังที่ต่ำกว่าเราครับ ยังไงก็ชนะครับผม สำหรับตัวเกมเนี่ยผมคิดว่า ระบบรวมๆเนี่ยเล่นง่ายเข้าใจง่ายครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนครับผม โอเคครับ งั้นเรามา recap หรือว่าสรุปเกม Monster Knight กันนะครับ ตัวเกมเนี่ยเป็น Action RPG เนอะแล้วก็มีคอนเทนต์ค่อนข้างเยอะครับ เหมาะกับสายชิลจริงๆ แล้วก็ภาพสวยสมมติว่าใครเป็นสายสบายๆ ชอบเล่นเกมเพลินๆ แล้วไม่เหนื่อยมากครับ ก็แนะนำเลย แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่า เกมเล่นง่ายครับ แต่ว่าด่านนี้ตึงแล้วก็ยากเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ